ทุกอย่างที่ตัวเองจะทำนั้นทุกคนก็จะรู้หมด มันทำให้คนเนี่ยไม่กล้าคิดชั่ว หรือไม่กล้าคิดในทางที่คดโกง และการซื้อขายทุกอย่างของรัฐบาลทุกกระทรวงอยู่ในนั้น สิ่งที่เปิดเผยได้เขาเปิดเผย นักการเมืองที่จะไปหากินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหมดเกลี้ยง ดิจิทัลเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้ที่มีความ หวังไม่ค่อยดีต่อส่วนรวมเนี่ยกลัว เพราะมันจะเกิดความโปร่งใส
เอสโตเนียมีชื่อเสียงในเรื่องของ Digital Government แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลเอสโตเนียได้กระทำการควบคู่กัน นั่นคือการสร้างความโปร่งใส สังเกตได้จากการขยับอันดับในดัชนีความโปร่งใสมากขึ้นตามลำดับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตรงนี้จึงเกิดเป็นคำถามว่า เพราะอะไรเอสโตเนียจึงพยายามสร้างแบรนด์ประเทศในสองลักษณะดังกล่าว ทั้งสองอย่างนี้มีความจำเป็นและความสำคัญต่อเอสโตเนียอย่างไรบ้าง เอสโตเนียเป็นประเทศเล็ก ทั้งในเรื่องของอำนาจ ขนาดพื้นที่ ประชากร รวมไปถึงการรับรู้ในประชาคมโลก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตามตำราความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประเทศเล็กๆ มักจะมีประเด็นในเรื่องของความไม่พอใจในสถานภาพของตัวเอง นั่นเพราะทุกประเทศล้วนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่การที่ประเทศเล็กๆ จะไปสู่จุดนั้นได้ ย่อมยากลำบากกว่าประเทศใหญ่และประเทศกลางหลายต่อหลายเท่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศักยภาพที่จะไปให้ถึง หรือในเรื่องของการสร้างการยอมรับที่ต้องใช้ความสามารถและความพยายามอย่างมหาศาล และนั่นส่งผลมายังการสร้างแบรนด์ประเทศอีกทอดหนึ่ง เพราะอย่าลืมว่าการวางแผนก็เป็นเรื่องหนึ่ง หากมีแผนดีๆ แต่ทำไม่ได้จริง ก็เป็นแค่เสือกระดาษ หากไม่สามารถทำตามแผนที่วางเอาไว้ได้ กระนั้น โลกก็ไม่ได้ใจร้ายกับประเทศเล็กๆเสียทีเดียว เพราะมีบางสิ่งที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถที่จะสร้างแบรนด์และก้าวกระโดดขึ้นมาอยู่ในสายตาของชาวโลกได้ สิ่งนั้นก็คือ Digitalization หรือการเปลี่ยนประเทศมาใช้ระบบดิจิทัลแบบถ้วนหน้า
เป็น digital nation นะก็คือเป็นประเทศที่ใช้แต่ดิจิทัลในการให้บริการ แก่ประชาชน เราจะต้องหาจุดเด่นของประเทศ นะนั่นก็คือ ดิจิทัลดิจิทัลมาในจังหวะที่ดีมากสำหรับประเทศนี้ที่กำลังมองหาสิ่งที่จะเป็นการแก้ปัญหาหลาย ๆ ปัญหาที่เขามีอยู่ ประชากรเขาน้อย ถ้ามัวแต่ต้องมีพนักงานต้องอยู่ประจำสำนักงานโน่นนี่อะไรต่างๆ ในการให้บริการกับประชาชนเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่ต้องใช้คนมากมายเขาไม่มี เพราะฉะนั้นดิจิทัลมันเป็น คำตอบ ในช่วงนั้นพอดี แม้กระทั่งประเทศฟินแลนด์เนี่ยนะ ให้ความสงสารแล้วก็จะมอบเขาเรียกว่าระบบโทรศัพท์ แต่เป็นระบบแอนะล็อก ให้ จะมาจัดตั้งต่างๆ ให้ต่างๆเพราะเขามีเชื้อสายที่ค่อนข้างจะใกล้กัน ปรากฏว่ารัฐบาลของเอสโตเนียชุดนั้นไม่รับ บอกว่าพวกเราจะขอก้าวกระโดด ไปสู่ดิจิทัลเลย ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความอยู่รอดของประเทศของเขาประชากรก็ไม่ค่อยมีคอร์รัปชันก็เยอะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะสร้างจุดเด่นอะไรได้
คำกล่าวของดร.วีรชัย เตชะวิจิตร กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์แห่งสาธารณรัฐเอสโตเนีย ประจำกรุงเทพมหานคร สะท้อนการสร้างการยอมรับด้วยการ branding ตัวเองให้เป็นประเทศแห่งดิจิทัลของเอสโตเนียอย่างดีที่สุด และในไม่ช้า โครงการ e-Estonia จึงเกิดขึ้น โดยมีแก่นแกนหลักอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และพฤติกรรมของชาวเอสโตเนียทุกคนให้เป็นดิจิทัลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ อย่าง e-ID Card e-Passport e-Pocket หรือ e-Government ที่ประชาชนสามารถทำเอกสารราชการเองได้ที่บ้าน ไม่ต้องมารอคิวทำเรื่องในหน่วยงานของรัฐบาลให้เสียเวลา
พูดแต่ปากเรื่องทำ e-government เนี่ยมันง่าย แต่ความจริงมันยาก เป้าหมายสูงสุดก่อนว่า เมื่อเข้าสู่ e-government ของเอสโตเนียแล้วเนี่ย คนที่ไปใช้บริการจะมีความมั่นใจ 100% ว่า จะ ไม่มีการ ถูกแฮ็ก แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ได้รับเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แม้กระทั่งเจ้าของข้อมูลเช่น กระทรวงโน้นกระทรวงนี้ต่างๆที่มี Database ที่เข้ามาร่วมเชื่อมตรงนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดู ข้อมูลต้องห้ามของ ประชาชนได้ยกเว้นแต่ประชาชนได้มีอำนาจให้มอบอำนาจให้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บ Data เนี่ยจะต้อง 100% unhackable 100% นะ99ก็ไม่ได้นะฮะเพราะ99เราก็กลัวละ อันที่สอง ข้อมูลต่างๆที่กระจัดกระจายเป็น decentralized อยู่ในกระทรวงต่างๆนั้นเนี่ย มันไม่ได้มารวมกัน physically นะฮะต่างคนต่างมีเป็นก้อนๆไว้เลย แต่ว่าการ protect ของแต่ละก้อนหรือว่า server ที่ก็มีอยู่นั้นเนี่ยจะต้อง 100% unhackable เหมือนกัน ตรงนั้นเขาใช้ blockchain นะผมกำลังพูดถึง blockchain ในแง่ของการ ดูแลข้อมูลนะฮะไม่ใช่เป็นการ exchange ถ้า exchange blockchain ไม่ต้องใช้ ใช้แค่พวก cryptography ก็พอพวก encrypt เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง 100% และการวิ่งไปมาระหว่างโทรศัพท์มือถือเรากับกระทรวงนี้กับกระทรวงนั้นอะไรต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่า transit หรือว่า transition เนี่ยก็จะต้อง 100% unhackable เหมือนกัน ปักธงไปเลยว่า อีก 3 ปีถ้าคุณยังไม่เข้าใจในการใช้ digital equipment เนี่ยคุณก็ ตกรถไฟ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการกัดฟันแล้วก็ เอาจริง ๆ จังๆกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นดิจิทัล จากนั้นมาอะไรเกิดขึ้นครับ ทุกอย่างที่อยู่ในกระทรวงต่างๆ นั้นเนี่ย ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น government data ทั้งหมดเนี่ย ก็จะเกิดความโปร่งใส
นับเป็นการสร้างแบรนด์ประเทศที่ได้ผลอย่างมาก ถึงขนาดที่หลายประเทศต้องมาศึกษาดูงานที่เอสโตเนียกันเลยทีเดียว แต่ประเด็นเรื่องดิจิทัลกลับยังไม่เพียงพอต่อการสร้างแบรนด์ประเทศของเอสโตเนีย เพราะเอสโตเนียได้ก้าวล้ำไปอีกขั้น จากการพยายามที่จะสร้างความโปร่งใสให้ได้มากยิ่งขึ้น ในดัชนีชี้วัดความโปร่งใสของโลก ปัจจุบันเอสโตเนียอยู่ในอันดับที่ 12 ซึ่งพุ่งสูงขึ้นจากอันดับที่ 28 ในปี 2013 ถือได้ว่าในระยะเวลาเพียง 10 ปี เอสโตเนียสามารถรังสรรค์ให้ตัวเองมีความโปร่งใสเพิ่มขึ้นถึง 16 อันดับ แซงหน้าประเทศมหาอำนาจและมหาอำนาจกลางบางประเทศเสียด้วยซ้ำ
เอสโตเนียทำทุกอย่างออนไลน์เนี่ยมันอะไรเกิดขึ้น ข้าราชการก็ไม่จำเป็นต้องมีมากมาย การคอร์รัปชันที่จะต้องใช้ลักษณะเจอกันด้วยบุคคลเนี่ยนะมันก็ลดน้อยลง และเมื่อเป็นดิจิทัลแล้วทุกอย่างเนี่ยที่รัฐบาลทำเนี่ย มันจะถูกบันทึกแล้วก็ถูกค้นหา แล้วก็สามารถถูกสอบสวนอะไรต่างๆนี่ได้หมดเลย เห็นไหมฮะดิจิทัลเนี่ยมันจะมาทำทั้งหมด ทุกอย่างที่ตัวเองจะทำนั้นทุกคนก็จะรู้หมด เห็นไหมตรงนี้มันทำให้คนเนี่ยไม่กล้าคิดชั่ว หรือไม่กล้าคิดในทางที่คดโกง และการซื้อขายทุกอย่างของรัฐบาลทุกกระทรวงอยู่ในนั้น สิ่งที่เปิดเผยได้เขาเปิดเผย นักการเมือง ที่จะไปหากินอะไรอย่างนี้นะฮะหมด หมดเกลี้ยง ดิจิทัลเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้ที่มีความ หวังไม่ค่อยดีต่อส่วนรวมเนี่ยกลัว เพราะมันจะเกิดความโปร่งใส
เมื่อรัฐบาลเอสโตเนียเลือกเส้นทางนี้ อาจเรียกได้ว่าเป็นสภาวะเส้นทางบังคับ ที่หมายถึงเมื่อคิดจะใช้ดิจิทัล ก็จะต้องสร้างความโปร่งใส เพื่อให้การสร้างแบรนด์ประเทศยังคงมีความสอดคล้องกับสิ่งที่อยากให้เป็น
แต่สิ่งที่เขาจะปิดก็คือ national security นะเรื่องระเบิดอยู่ตรงไหนหรือหน่วยต้านหรืออะไรต่างๆไซเบอร์ความมั่นคง อันนี้ดูไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องปกติ เช่นจะเป็นเรื่องของโฉนดที่ดิน จะเป็นเรื่องของ การจดทะเบียนบริษัท จะเป็นเรื่องของการหย่าร้างการแต่งงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็การเสียภาษีทุกอย่างนะมันเกิดความโปร่งใสอย่างนั้นแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับ ประชาชนธรรมดาพวกเราเนี่ยที่เป็น watchdog ที่เป็นผู้ที่คอยมองดูว่าเฮ้ยมีการโกงกันที่ไหนเรื่องต่างเนี่ยไม่ต้องไปยื่นเรื่องอะไรหรอกก็สามารถเข้าไปดูได้
เมื่อหมดความกังวลเรื่องความปลอดภัยในระบบดิจิทัลทำให้ในช่วงหลังๆ เอสโตเนียจึงเกิด e-democracy ขึ้น ในเรื่องของการเปิดเผยเอกสารชั้นความลับทางราชการให้ประชาชนได้รับทราบ หรือกระทั่งการลงคะแนนเสียงแบบ e-election ก็สามารถที่จะตรวจสอบระบบได้แบบเปิดเผย ไร้กังวลเรื่องบัตรเขย่งอย่างแน่นอน และนี่คือทั้งหมดของเอสโตเนีย ประเทศเล็กๆ ที่พยายามจะสร้างแบรนด์ประเทศด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนำมาซึ่งความโปร่งใสเป็นแพ็กเกจคู่กันได้อย่างลงตัว นับเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศไทยในยุทธศาสตร์ชาติที่เน้นหนักเรื่อง Thailand 4.0 ว่าท้ายที่สุดแล้ว ตัวตนของประเทศเราอยากที่จะมีช่องทางให้เกิดกระบวนการทำให้เป็นดิจิทัลหรือไม่ และมากน้อยเพียงใด